ลุงชาญงานหนังวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูการทาสีขอบ card folder กันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะทาสีขอบที่เป็นสีเหลืองคาราเมลนะครับก่อนที่เราจะได้สีมาทาขอบวันนี้นะครับเราต้องไปผสมสีจากข้างนอกก่อนนะครับโดยใช้แม่สีเนี่ยแล้วก็ผสมให้เหมือนกับสีหนังจริงๆให้มากที่สุดนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสีไม่เหมือนกับตัวหนังแล้วนะครับเรามาทากับไอตัวงานโชว์ของเราเนี่ยงานก็จะออกมาไม่สวยเลยนะครับราคาก็จะถูกเลยนะครับซึ่งเทคนิคตรงจุดนี้เนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์นะครับที่ผสมมันมาอย่างยาวนานครับก็อยากจะให้มาดูกันนะครับว่าทาสีออกมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับค่อยๆแต้มค่อยๆบรรจงลงไปนะครับบนตัวหนังนะครับก็จะทาได้นะครับต้องประมาณสองรอบสามรอบนะครับเพื่อให้มันแห้งก่อนแล้วก็ทาไปอีกรอบหนึ่งให้เนื้อสีเนี่ยปูดขึ้นมานะครับจะใช้ได้นะครับ